ช้างนับเป็นสัตว์ที่มีบทบาทสำคัญอย่างมากในฐานะยุทโธปกรณ์หลักของการทำสงครามในยุคโบราณ แม้จะไม่มีการบันทึกถึงการใช้ช้างในสงครามครั้งแรกว่าเกิดขึ้นเมื่อใด แต่ก็อาจกล่าวได้ว่าอินเดียมีการใช้ช้างในการสงครามมาตั้งแต่ก่อนคริสตกาล ดังที่มีการบันทึกไว้ในมหากาพย์เรื่องรามเกียรติ์และมหาภารตะ รวมไปถึงการใช้ช้างในสงครามของอียิปต์ เปอร์เซีย สงครามระหว่างโรมันกับคาเทจ ตลอดจนสงครามในภูมิภาคอุษาคเนย์หรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรามาอย่างกว้างขวางและยาวนาน จนเกิดคำกล่าวว่า สงครามที่ปราศจากช้างก็ไม่ต่างไปจากป่าดงพงไพรที่ปราศจากราชสีห์เจ้าป่า ช้างมีความสำคัญในการศึก เพราะมันมีร่างกายที่ใหญ่โตแข็งแรง เมื่อรวมกำลังกันเป็นกลุ่มก้อน ช้างจะมีขีดความสามารถในการเจาะทะลุทะลวงแนวตั้งรับของข้าศึกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ต่างไปจากการรุกของรถถังและยานยนต์หุ้มเกราะในยุคปัจจุบัน นอกจากนี้ ช้างยังเปรียบเสมือนหอคอยที่ใช้ในการสังเกตการและบัญชาการรบของแม่ทัพ ที่อาศัยความได้เปรียบจากความสูงของช้าง และสั่งการไปยังผู้ใต้บังคับบัญชาตามระดับชั้น ที่กระจายอยู่ทั่วสมรภูมิ รวมทั้งมันยังถูกใช้เป็นหอคอย เพื่อติดตั้งปืนใหญ่หรืออาวุธอื่นๆ เพื่อใช้ในการระดมยิงค่ายคูประตูหอรบของข้าศึกอีกด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ช้างยังถูกใช้เป็นยุทโธปกรณ์หลักในการกระทำยุทธหัตถีของแม่ทัพหรือพระมหากษัตริย์ของทั้งสองฝ่ายอีกด้วย วันนี้เราจะย้อนอดีตไปดูความสำคัญของพญาคชสารหรือช้างที่มีต่อการทำสงครามในภูมิภาคอุษาคเนย์กันครับ จากหนังสือเรื่องประวัติศาสตร์อยุธยา 5 ศตวรรษสู่โลกใหม่ โดยคริสเบอร์เกอร์และอาจารย์ผาสุกพงษ์ไพจิตรบันทึกถึงบทบาทของช้างศึกในภูมิภาคอุษาคเนย์ว่า มหากาพย์ยวนพ่ายได้บันทึกถึงสงครามระหว่างอยุธยากับล้านนาในช่วงประมาณปีพุทธศักราช 2017 มีรายละเอียดว่าด้วยการเดินทัพสู่สนามรบครั้งนั้น หน่วยรบสำคัญที่สุดคือกองช้างศึก มหากาพย์ยวนพ่ายพรรณนาช้างศึกแต่ละเชือกที่มีชื่อแตกต่างกันถึง 60 เชือก ในขณะที่บรรยายถึงกองทหารม้าที่มีม้ามีชื่อเฉพาะเพียง 17 ตัวเท่านั้น นั่นแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของช้างที่มีมากกว่าม้าในการศึก จากศิลาจารึกสุโขทัยและพงศาวดารล้านนาต่างกล่าวถึงความสำคัญของช้าง ซึ่งกษัตริย์จะทรงช้างไปเพื่อทำสงครามและกระทำยุทธหัตถี นั่นหมายถึงช้างเป็นทั้งพระราชพาหนะและยุทโธปกรณ์ในการทำสงครามของพระมหากษัตริย์ในสมัยโบราณ รวมทั้งกำลังพลของหน่วยช้างศึกยังได้รับการยกย่องว่าเป็นหน่วยรบชั้นยอดที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากเช่นเดียวกัน ภาพที่เห็นอยู่นี้เป็นประติมากรรมรูปช้างศึก ซึ่งเป็นเครื่องสังคโลกสุโขทัยผลิตจากเตาบ้านเกาะน้อย เมืองศรีสัชนาลัย มีทั้งรูปช้างศึกที่มีคนขี่อยู่บนคอ และมีทหารถือดาบประจำอยู่สี่เท้าของช้าง ที่เรียกกันว่าจตุรังคบาท หรือจตุรงคบาท อีกเชือกหนึ่งมีควานช้าง สับประคับกลางช้าง และท้ายช้าง ซึ่งเป็นหลักฐานเกี่ยวกับการใช้ช้างศึกในยุคโบราณได้เป็นอย่างดี จากหนังสือที่ระลึกวันสถาปนากระทรวงกลาโหมครบ 66 ปี เมื่อปีพุทธศักราช 2496 อธิบายเกี่ยวกับทหารช้างหรือพลช้างตามตำราพิชัยสงครามในสมัยอยุธยาไว้ว่า การฝึกหัดช้างให้เข้าร่วมการยุทธนับเป็นศาสตร์ชั้นสูง เนื่องจากผู้ที่จะเรียนตำราพระคชศาสตร์ได้ ต้องเป็นตระกูลขัตติยะที่สืบทอดต่อกันมาแต่โบราณ ในหนังสือเล่มเดียวกันนั้นยังอธิบายเพิ่มเติมว่าในสมัยโบราณ นิยมจัดขบวนช้างทั้งเข้าสู้ศึกและขนเสบียงอาหาร โดยตั้งเป็นกรมช้างกัน ได้แก่ช้างที่มีคชลักษณะถูกต้องตามลักษณะที่เป็นคุณ เช่น ช้างเผือกตระกูลต่างๆ หรือช้างสีประหลาด นอกจากกรมช้างกันแล้ว ยังมีช้างกองนอก คือขบวนช้างจัดเอาไว้สำหรับรับศึก เช่น ช้างดั้ง ช้างกัน ช้างแทรก ช้างแสง ช้างล้อมวัง ช้างคำ ช้างค่าย ช้างผังค่า ช้างพระชัย ช้างพระคชาธาน ช้างพระที่นั่งกระโจมทอง ช้างโคตรแล่น โดยช้างแต่ละตำแหน่งจะมีพลประจำช้างครบครัน ตั้งแต่กลางช้าง ควานช้าง และเท้าช้าง จากการวิเคราะห์ของคริสเบอร์เกอร์ และอาจารย์ผาสุขพงษ์ไพจิตรระบุถึงคุณสมบัติสำคัญ 3 ประการของช้าง ที่ทำให้ช้างกลายเป็นยุทโธปกรณ์ที่สำคัญในการสงครามของอยุธยาและดินแดนต่างๆในอุษาคเนย์ ผมจะขอนำบทวิเคราะห์ดังกล่าวมาเทียบเคียงกับยุทโธปกรณ์ในการสงครามยุคปัจจุบัน ดังนี้ ประการแรก ช้างมีอำนาจในการบุกทะลุทะลวงสูง คล้ายกับรถถัง ช้างจำนวนมากสามารถรวมกำลังกันเป็นกลุ่มก้อน วิ่งบุกทะลวงแนวตั้งรับของข้าศึกได้อย่างดุดันและรุนแรง หรือที่เรียกว่าช้างกระทืบโรง ภารกิจนี้ไม่แตกต่างไปจากการใช้รถถังในการเคลื่อนที่เข้าตีแนวตั้งรับของข้าศึกในสงครามสมัยใหม่ แต่ช้างเป็นสัตว์ไม่ใช่เครื่องจักรกล ดังนั้นการที่จะปลุกเร้าให้มันฮึกเหิม และปราศจากความตื่นกลัวจากเสียงปืนใหญ่ และเสียงโห่ร้องอันอื้ออึงในสนามรบ ก็คือการใช้เหล้ากรอกเข้าไปในปากของช้างเสียก่อน เพื่อให้ช้างเกิดความมึนเมา หรือไม่ก็เลือกใช้ช้างในยามที่เกิดตกมัน ช้างที่เมาไม้คุ้มคลั่งหรือตกมัน จึงมีความน่ากลัวมาก ดร.สุเนศ ชุตินทรานนท์ได้เคยบรรยายถึงการควบคุมช้างที่มีความมึนเมาหรือตกมันเหล่านี้ว่า เมื่อช้างออกศึกจะมีผ้าปิดตาของช้างไว้ที่เรียกกันว่าผ้าหน้าราหู เพื่อป้องกันมิให้ช้างเห็นเหตุการณ์ต่างๆรอบตัว ต่อเมื่อต้องการจะให้ช้างเข้าทำการต่อสู้ จึงค่อยเปิดผ้าหน้าราหูดังกล่าวออก เมื่อช้างเห็นข้าศึกอยู่เบื้องหน้าก็จะพุ่งเข้าใส่ทันทีด้วยความดุร้าย มหาราชวงศ์พงศาวดารพม่าได้บันทึกเอาไว้ว่า เมื่อครั้งที่พระเจ้าบุเรงนองยกทัพมาทำศึกในสงครามช้างเผือกกับอยุธยา มีช้างศึกถึง 400 เชือก แบ่งออกเป็น 10 กองทัพ ส่วนทัพม้ามี 5,000 ตัว แบ่งออกเป็น 4 ทัพ รวมทั้งมีไพร่พลทหารราบอีกประมาณ 140,000 นาย เป็นกำลังสำคัญ ในการเข้าตีเมืองกำแพงเพชรนั้น บุเรงนองสั่งให้พลช้างอาศัยความสูงดั่งป้อมค่ายเข้าประชิดถึงเชิงกำแพงเมืองและใช้ช้างแทงทลายประตูเมืองบัดเดียวพริบตาเดียวก็ได้เมืองกำแพงเพชรนั่นแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพอันแข็งแกร่งของช้างในการทำหน้าที่เข้าตีแนวตั้งรับของข้าศึกหรือช้างกระทืบโรงนั่นเอง เช่นเดียวกับในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่ทรงไสช้างพังคีรีกุญชรฉัตรทันเข้าพังกำแพงเมืองจันทบูรหรือจันทบุรีในปัจจุบัน นี่คือสาเหตุประการแรกในการใช้ช้างในสนามรบนั่นก็คือการรุกที่รุนแรงเด็ดขาดไม่แตกต่างไปจากรถถังหรือยานยนต์หุ้มเกราะในยุคปัจจุบัน ความสำคัญประการที่2นั่นก็คือทำหน้าที่เหมือนป้อมปราการขนาดใหญ่ในการตั้งรับไม่อาจปฏิเสธได้ว่าในแนวตั้งรับของช้างจำนวนมากก็ไม่ต่างจากกำแพงอันแข็งแกร่งของป้อมปราการเท่าใดนักโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อบนหลังช้างติดตั้งปืนใหญ่ซึ่งอยู่บนสัปคับทำให้ช้างกลายเป็นหอคอยติดปืนใหญ่ที่มีความสูงใกล้เคียงกับกำแพงเมืองของข้าศึกที่อยู่เบื้องหน้าหอคอยนี้ยังทำหน้าที่ในการสังเกตการจากมุมสูงซึ่งทำให้สามารถมองเห็นสมรภูมิได้กว้างไกลและชัดเจนอีกทั้งยังเป็นที่ประทับหรือที่มั่นอันปลอดภัยของพระมหากษัตริย์หรือแม่ทัพซึ่งอยู่สูงและห่างจากเหล่าทหารราบหรือทหารม้าของข้าศึกที่อยู่ในระดับพื้นดิน ความสูงเด่นของช้างถูกใช้เป็นหอคอยแห่งการบัญชาการรบไปยังช้างเชือกอื่นหรือไพร่พลที่อยู่เบื้องล่างด้วยความสำคัญในข้อนี้ทำให้ช้างต้องมีจัตุลังคบาทหรือจัตุรงคบาทผู้ทำหน้าที่ในการพิทักษ์เท้าช้างทั้ง4เพื่อมิให้ข้าศึกเข้ามาทำร้ายช้างได้ ความสำคัญประการที่3ของช้างคือความแข็งแรงในการบรรทุกสิ่งของขนาดใหญ่และมีน้ำหนักมากช้างทำหน้าที่ในการแบกขนยุทโธปกรณ์ที่หนักมากๆหรือถ้าเปรียบเป็นยุทโธปกรณ์ในยุคปัจจุบันก็เหมือนกับรถบรรทุกเพื่อใช้ในการขนส่งกำลังพลตลอดจนอาวุธยุทโธปกรณ์เช่นปืนใหญ่ ด้วยความสูงใหญ่ของช้างทำให้การขนส่งข้ามลำธารหรือลำน้ำกระทำได้ง่ายกว่าการใช้พลเดินเท้าทั่วไป การเคลื่อนที่ของช้างผ่านภูมิประเทศที่รกทึบทุรกันดารก็สามารถกระทำได้ดีกว่าทหารเดินเท้าจึงอาจกล่าวได้ว่าช้างมีบทบาทสำคัญในการขนส่งและลำเลียงอาวุธยุทโธปกรณ์ในการสงครามที่ทรงประสิทธิภาพมาก จากสาเหตุดังกล่าวอย่างน้อย3ข้อข้างต้นจึงทำให้ช้างกลายเป็นยุทโธปกรณ์หลักในการสงครามของแว่นแคว้นต่างๆในภูมิภาคอุษาคเนย์ไม่เว้นแม้แต่กรุงศรีอยุธยาวาสโกเดอกามานักเดินทางชาวยุโรปบันทึกไว้ในปีพุทธศักราช 2032 ว่าอยุธยาอาจจะมีช้างศึกถึง 400 เชือกแต่อีก 60 ปีต่อมาคือในปีพุทธศักราช 2094 ภายหลังจากสงครามระหว่างสมเด็จพระมหาจักรพรรดิและพระเจ้าตะเบงชเวตีซึ่งศึกครั้งนี้อยุธยาต้องสูญเสียสมเด็จพระสุริโยไทยไป ชาวยุโรปก็ได้บันทึกเอาไว้ว่าอยุธยาอาจมีช้างศึกมากถึง 10,000 เชือก แม้การประมาณการดังกล่าวอาจจะดูเกินจริงไปบ้าง แต่ก็เป็นสิ่งที่บ่งชี้ว่าจำนวนของช้างได้เพิ่มมากขึ้นจากที่เคยมีอยู่ จากจดหมายเหตุของลาลูแบร์บันทึกเอาไว้ว่า ช้างนั้นเหมาะสำหรับการยุทธมาก กล่าวกันว่ามันรู้จักป้องกันเจ้านายของมัน มันสามารถเหนี่ยวรับตัวเจ้านายขึ้นไปวางบนหลังของมันได้ด้วยงวง หากเขาพลัดตกลงมา และสามารถผลักดุนช้างของข้าศึก เพื่อให้คนที่อยู่บนหลังช้างตกจากหลังช้างได้ เมื่อสมเด็จพระเจ้ากรุงสยามเสด็จขึ้นเสวยราชสมบัตินั้น พระเจ้าอาของพระองค์ทรงช้างพระที่นั่งหลบหนีออกจากพระบรมมหาราชวัง โดยมิได้ส่งม้าไป ทั้งที่ดูเหมือนว่าม้าจะเหมาะแก่การขับขี่เพื่อหลบหนีมากกว่า ในพระบรมมหาราชวังจะมีช้างพระที่นั่งเชือกหนึ่งประจำซองอยู่เสมอ กล่าวคือแต่งเครื่องครบครันที่จะใช้ขับขี่ไปได้ทุกขณะ แต่ไม่มีม้าพระที่นั่งยืนโรงอยู่เลย แต่ก็มีผู้ยืนยันแก่ลาลูแบร์ว่า สมเด็จพระเจ้ากรุงสยามนั้นมิใช่ว่าจะทรงรังเกียจการประทับม้า หากแต่พระองค์จะประทับม้าพระที่นั่งก็แต่เพียงนานๆครั้งเท่านั้น บทบาทของช้างศึกที่คนไทยรับรู้ก็มีอย่างน้อย 4 ครั้ง นั่นคือการชนช้างของพ่อขุนรามคำแหงกับขุนสามชน ดังที่บันทึกไว้ในหลักศิลาจารึก การกระทำยุทธหัตถีระหว่างสมเด็จพระสุริโยไทยและพระเจ้าแปรในรัชสมัยของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ การกระทำยุทธหัตถีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและพระมหาอุปราชแห่งกรุงหงสาวดี และการใช้ช้างพังกำแพงเมืองจันทบูรณ์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเป็นต้น และนี่คือเกร็ดความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ช้างในสงครามในภูมิภาคอุษาคเนย์หรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราครับ